หนูก็เพิ่งถึงเมื่อกี้เหมือนกัน
โอ้ย ขอบคุณค่ะ Hello นี่ฮาวอันยอง ฮาเซ
ต่างหูหนูสวยไหม
ไฮโอลา ไม่เหนื่อยค่ะทุกคน
อ่ะฉันลืมว่าฉันใส่หูฟังฉันจะเอาหน้าเข้าไปกัน <laughs> อะไรนะ
พี่ตอมต่างหูหนูสวยไหม
อะไรอยู่นิสัยนี้
ทำไมใครให้มา
ฮะ
ไม่ใช่
ใครให้มา
Hello
ไม่มี
เอา
ไม่เคยเชื่อ
ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาหาพวกเราในวันนี้ แล้วก็
ใช่ค่ะ
พวกหนูมาไลฟ์เพราะว่าเผื่อใครที่ไม่ได้มาวันนี้ จะได้เห็นพวกหนู
ใช่ มาพูดคุยกับทุกคนนะคะ
เออ สวัสดีครับ Hi today we go to the event.
Yes.
Yes, and thank you for coming ครับ
And if you didn't come, I will live you together to talking to you guys.
แย่ เดี๋ยวน้องปิ่นเดี๋ยวนี้พูดภาษาอังกฤษเก่งมาก
Yes,
มีภูมิใจสุด
you are Google Translate นะ
เพราะหนูมีหมอมีสอนไง
เอ้
ๆเออ
ย yeah คิมไทยอน is here ครับ Hi 안녕하세요
Really?
โอ้ขอบคุณค่ะ
อันนี้안녕하세요
เหนื่อยไหมคะไม่เหนื่อยค่ะ
แต่พอตัวจริงคือไม่
มีความสุขมากเลยวันนี้ได้เจอทุกๆคนนะคะรวมถึงคนที่ไม่ได้มาด้วยนะ
ดีใช่พวกหนูดีใจมากที่ได้เจอทุกคนแล้วก็ หวังว่า ทุกคนจะดีใจที่ได้เจอพวกหนู
ใช่หวังว่าทุกคนจะได้รับความสุขกลับไปนะคะแล้วก็รวมถึงคนที่ไม่ได้มาด้วยวันนี้เราก็มาไลฟ์พูดคุยกัน
ใช่
เนี่ยแล้วก็มีอัญเชิญบุคคลที่ไม่ได้มาเหมือนทุกคนด้วยนะคะ ก็คือพี่ตอง
อืมต้องเดี๋ยวต้องเชิญบัวด้วยค่ะ บัวไลฟ์เร็ว
เออใช่เพราะบัวไม่ได้มาแต่พรุ่งนี้เราแข่งนะ
น้องน่าจะแบบซ้อมอยู่ไหมพรุ่งนี้น้องแข่ง Hi from Singapore. Hi Singapore.
ลูกแก้วไม่ได้ไลฟ์อยู่นะคะตอนนี้
น้องอาจจะยังไม่ถึงบ้านหรือเปล่า
แต่น้องเสียงน่าจะบอกไหวแล้วอะ
คำบังวะ
ไม่กล้าลงคลิปนี้ปิ่นเลยเขาลงมาไปสวายวาย
เสียง
โอ้ยไม่ได้ไป
เสียงฉันก็ไม่ไหวเหมือนกัน
นะทุกคน